สวัสดีครับสำหรับเก็บพระสมเด็จตามตำราวันนี้นะครับเรายังคงพูดถึง พระสมเด็จบางขุนพรหมอยู่นะครับต้องบอกว่าในหนังสือของเตรียมประวายเนี่ยนะครับท่านได้เขียนไว้ว่า สมเด็จบางขุนพรหมเนี่ยนะครับ เราสามารถชี้ชัดคาบกรุได้ ซึ่งคาบกรุเนี่ยผมได้พูดในคลิปก่อนหน้านี้ไปแล้วนะครับคราวนี้เนี่ยในนั้นมีเขียนไว้อีกว่า พระนะครับบางขุนพรหมเนี่ยที่ไม่มีคาบกรุหรือมีน้อยก็มีครับโดยเฉพาะพระที่ตกขึ้นมาก่อนนะครับและเราก็ทราบกันดีว่าการ เก็บพระอยู่ในกรุเนี่ยมีจำนวนมากแต่ที่พบจริงๆนะครับและมีการประทับตาเนี่ย ใน พฤศจิกายนปี 2500 เนี่ยนะครับที่เปิดกรุอย่างเป็นทางการนั้น เจอเพียงแค่ 2,900 กว่าองค์เท่านั้นเพราะฉะนั้นมีอีกจำนวนมากครับที่ ไม่ได้ถูกบันทึกเอาไว้และหายไปก่อน ซึ่งไม่ทราบแน่ชัดว่า หายไปตั้งแต่ปีไหน แต่ว่ามีการบอกว่าการขุดครั้งแรกนั้นอยู่ที่ปี 2425 และอีกครั้งหนึ่งในปี 2436 ซึ่งมีเหตุการณ์สำคัญคือเหตุการณ์รศ. 112 ที่ฝรั่งเศสนั้นได้ยกทัพเรือเข้ามาประชิดนะครับและรุกล้ำ อาณาเขตของประเทศเรา เพราะฉะนั้น ในช่วงนั้นเองนะครับก็ เกิดเหตุการณ์ที่ผู้คนนะครับเข้ามา ตกพระนะครับบางขุนพรหมซึ่งอยู่ในเจดีย์ต้องบอกว่าการตกนั้นใช้ดินตกนะครับเหมือนตกเบ็ดเราพูดไปแล้วก็มีการเจาะช่องเพราะฉะนั้นเนี่ย ในช่องที่มีการตกพระที่อยู่บนๆนะครับก็มาเชื่อว่าต้องมีการล้างทำความสะอาด แต่ดินเนี่ยเวลาตกไปทับถมทับถมและตอนหลังมีการเกิดเหตุการณ์น้ำท่วม ทำให้พระที่อยู่ชั้นล่างนะครับ มีคราบกรุคราบดินนะครับ ที่ติดแน่นไม่ว่าจะเป็นคราบ หนังกระเบน นะครับคราบขี้มอดคราบช็อกโกแลตต่างๆนะครับติดแน่นไปหมด แต่เชื่อว่ามีพระอีกหลายส่วนนะครับที่ ไม่มีคราบกรุ ซึ่งในหนังสือเตรียมประวายนั้นได้เขียนไว้ว่ามีพระที่มีลักษณะเป็นเนื้อปูนแกร่ง ปูนนุ่มนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมกันครับว่า มีพระกลุ่มไหนที่มีลักษณะเนื้อเป็นเนื้อขาวและมีคราบกรุน้อย นะครับ ติดตามชมครับ ครับองค์นี้นะครับเราเคยให้ดูไปแล้วนะครับ ว่าลักษณะเป็นนะครับเป็น เนื้อนะครับแก่ปูนนะครับแล้วก็เป็นปูนแบบปูนนุ่มนะครับ แห้งนะครับ องค์นี้นี่ผมได้มาจากพี่วินัยพันธุรักษ์นะครับ แล้วก็ ต้องบอกว่าให้ดูอีกองค์หนึ่งแต่ละองค์เนี่ยต่างที่กันครับ องค์นี้เป็น พิมพ์พระนอนพระไสยาสน์นะครับซึ่งถ้าดูลักษณะแล้วนะครับจะไปตรงกับ ลักษณะของพระที่ เป็นพระนอนวัดสตือครับเหมือนเลยครับลักษณะแขนนะครับ ที่โค้งเรียวนะครับตามองค์พระเดี๋ยวไปเทียบดูนะครับ แม้แต่ เกศพระนะครับหรือใบหูพระนะครับ ซึ่งลักษณะของพิมพ์นี้นะครับจะมี ลักษณะของ เส้นนะครับที่เหมือนลักษณะคล้ายๆบันไดลิงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเทียบกับของวัดสตรือนะครับ วัดผู้ผิดครับ เทียบกับกรุที่วัดกลางคลองข่อยครับ องค์นี้นะครับเป็นเนื้อปูนขาวปูนแห้งนะครับ เป็นลักษณะของ พระพิมพ์อุ้มบาทนะครับซึ่งตรงกับพระศรีอริยเมตไตรนะครับ องค์ใหญ่ที่วัดอินทร์ซึ่ง ในสมัยที่สมเด็จพระจารย์โตยังอยู่ครับ สร้างไปได้แค่สะดือแล้วนะครับท่านก็มรณภาพแล้วนะครับ แล้วก็ เราเชื่อว่ามีพระพิมพ์นี้นะครับมีรอยตัดตอกนะครับ ถูกสร้างเป็นพุทธพิมพ์ขึ้นมาก่อนเสร็จก่อนที่พระพุทธรูปองค์ใหญ่นะจะได้ถูกสร้างนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราลองเทียบกับ วันนี้ไม่ส่องดูเนื้อแบบละเอียดขยายนะเดี๋ยวเข้าไปดูนะครับซึ่ง จะบอกว่าองค์พระนี้นะครับ ลักษณะของแม่เหล็กนี่ดูดได้นะครับแม่เหล็กแรงสูงนะครับ นี่นะครับได้จังหวะองค์นี้ด้วยได้หมดนะครับ คราวนี้ แม่เหล็กธรรมดาอาจจะปฏิกิริยาน้อยหน่อยนะครับ ต้องบอกว่า เดี๋ยวเราจะไปดูเปรียบเทียบกับภาพจริงนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเปรียบเทียบกับกรุที่อยู่ในวัดกลางคลองข่อยจังหวัดราชบุรีครับ และนี่เป็นหนังสือเล่มหนึ่งนะครับที่ผมได้รับมาจากท่าน ผู้ช่วยศาสตราจารย์อภิรัตน์โกสุมานะครับเป็นผู้เรียบเรียงครับพระสมเด็จนะครับกรุวัดกลางคลองข่อยซึ่งต้องบอกว่ามีหลายพิมพ์ครับที่ตรงกับพิมพ์ที่อยู่ที่บางขุนพรหมครับซึ่งเราจะดูในพิมพ์พิเศษและที่สำคัญคือพระที่ใช้ในการบรรจุกรุอย่างที่เคยบอกไปครับว่าจะมีเนื้อที่แกร่งนะครับผู้ทำการบรรจุนั้นได้พิจารณาดีแล้วว่า ลักษณะนะครับ จะต้องมีความแกร่งเช่นไรนะครับเดี๋ยวไปชมกันครับ
เล่มนี้นะครับเขียนคำนิยมนะครับโดยนะครับท่านเจ้าอาวาสนะครับพระครูสังฆรักษ์สุเทพสุเทโวเจ้าอาวาสวัดกลางคลองข่อยนะครับ โดยคำนำเล่มนี้นะครับของท่านอาจารย์พิรัตน์น่าสนใจมากครับ ขอน้อมนำคำรจนาของพระเดชพระคุณพระ ธรรมธีรราชมหามุนีเจ้าวาด วัดระฆังโฆสิตารามที่ท่านได้เคยเขียนและเรียบเรียงไว้ในหนังสือ ตำนานพระสมเด็จปฐมอัครกรรมเมื่อปี 2519 มีใจความว่า โตวัดระฆังดังวัดใหม่ใหญ่วัดอินหลบบดินทร์วัดกลางคลองข่อย ปลดปล่อยทาสวัดสตือบรรลือวัดชัยโย รจนานี้เมื่ออ่านแล้วไม่ต้องบอกก็ทราบได้ว่าท่านกล่าวถึงผู้ใดนะครับ ความเกี่ยวเนื่องกับวัดกลางคลองข่อยครับเมื่อปี 2375 ณ วัดแห่งนี้สมเด็จพระจารย์โตท่านเคยเดินทางโดยทางเรือมาตามแม่น้ำสายนี้จนถึงบริเวณ บางขยงอันเป็นที่ตั้งของวัดกลางในสมัยนั้นและมีพระอธิการอ่วมดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสสมเด็จพระจารย์โตท่านได้จำพรรษาอยู่วัดแห่งนี้และได้สร้างพุทธรูปยืนองค์ใหญ่ปางอุ้มบาทขึ้นโดยหันหน้าสู่แม่น้ำประจำอยู่ทิศตะวันตกเพื่อให้เหล่าเทพเทวดาและชาวบ้านได้สักการะและก่อสร้างพระพุทธรูปครั้งนั้นท่านได้อธิษฐานจิตนั่งทำสมาธิพิจารณาสถานที่ก่อสร้างพระประจำทิศณใต้ต้นโพใหญ่ซึ่งปัจจุบันยังคงมีอยู่และมีความศักดิ์สิทธิ์มาก และนี่นะครับเป็นภาพวาดฝาผนังนะครับที่เป็นหลักฐานนะครับในการสร้าง พระปางอุ้มบาทนะครับที่วัดกลางคลองข่อยนะครับเป็นจิตรกรรมฝาผนังนะครับ ในอุโบสถวัดอินทรวิหารนะครับซึ่งเป็นคำบอกเล่าชีวประวัติของสมเด็จพระจารย์โตครับ เป็นภาพที่ท่านคุมก่อสร้างด้วยนะครับภาพนี้นะครับ กำเนิดกรุวัดกลางคลองข่อยนะครับ จากผู้ที่เขียนนะครับได้ศึกษาและติดตามกรุวัดกลางคลองข่อยนะครับ พบว่านะครับ ครั้งแรกเนี่ยนะครับปีประมาณ 2490 ถึง 2495 ครับ เกิดการชำรุดที่โพรงด้านหลังพุทธรูปยืนปางอุ้มบาทที่สมเด็จพระจารย์โตได้สร้างไว้ พระที่พบเจอเป็นพระพิมพ์สมเด็จเป็นส่วนมากมีไม่เกิน 2,000 องค์ซึ่งถือว่าเป็นจำนวนไม่มากนักประกอบด้วยพระสมเด็จพิมพ์พระประธานพิมพ์เจดีย์พิมพ์เกศบัวตูม พิมพ์ฐานแซมพิมพ์เส้นด้ายพิมพ์ฐานคู่พิมพ์6ชั้นพิมพ์7ชั้น พิมพ์พระยืนปางอุ้มบาท พิมพ์พระสมเด็จข้างอุพิมพ์ห้าเหลี่ยม พิมพ์พระซุ้มกอพิมพ์ทรงปาพิมพ์พระปิดตาพิมพ์พระคงลำพูนพระนางพญาพระรอดลำพูนพระผงสุพรรณพิมพ์วันทาเสมาพิมพ์พระปิรัน และนี่คือพระพุทธรูปปางอุ้มบาทที่สมเด็จพระจารย์โตได้สร้างไว้ ในเล่มนี้ครับท่านอาจารย์พิรักษ์ได้เขียนว่า ในปี 2500 นะครับได้เกิดน้ำท่วมที่วัดกลางคลองข่อยทำให้ดินใต้ต้นโพทรุดตัวลงมา ในช่วงนั้นไม่มีการทำปูนกั้นล้อมบริเวณต้นโพทำให้พระที่ฝังอยู่ปรากฏออกมาจำนวนหนึ่ง แต่มีจำนวนไม่มากนักประกอบด้วยพระสมเด็จพิมพ์พระประธาน พิมพ์เจดีย์พิมพ์เกศบัวตูมพิมพ์สังคติพิมพ์อกครุฑเศียรบาท พิมพ์ฐานแซมพิมพ์ฐานคู่พิมพ์เส้นด้ายพิมพ์ไสยาสน์ พิมพ์ปางพระประธานพร พิมพ์แหวกม่านพระชุดนี้จะมีพิมพ์ทรงคล้ายคลึงกับพระสมเด็จบางขุนพรหม แต่ส่วนใหญ่จะมีคราบดินที่อยู่ใต้ต้นโพ ปกคลุมมากบ้างน้อยบ้าง ในครั้งที่3ครับครั้งนี้สืบเนื่องมาจากวัดกลางคลองข่อยได้รับผลกระทบ ลมพายุฝนอย่างหนักในช่วงปี 2516 ทำให้พระอุโบสถหลังเก่าที่สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาเกิดการทรุดตัวของพื้นภายในอุโบสถบริเวณที่ตั้งฐานพระประธาน ซึ่งในขณะนั้นเจ้าอาวาสได้อาพาธอยู่ จึงได้สั่งให้ทาง วัดประสานหาช่างมาช่วยซ่อมแซม ซึ่งทางวัดก็ได้ช่างมาซ่อมแซมรวม3คนตามคำบอกเล่านะครับ ครับในปี 2516 นั้นก็พบพระอยู่จำนวน นะครับมากพอสมควรซึ่งส่วนใหญ่ก็มีการลงรักดำประปรายไม่ทั่วทั้งองค์ บางองค์ลงสีดำสีแดงน่าจะเป็นการลงสีแทนการลงรักเพราะเนื่องจากวัดกลางคลองข่อยเป็นวัดภูธรอาจจะรื้อ ซื้อหารักได้ยากและมีราคาสูงนะครับก็พบพิมพ์เจดีย์พิมพ์ฐานแซมพิมพ์ฐานคู่เห็นไหมครับ ซึ่งจะสอดคล้องกับพิมพ์ที่ วัดบางขุนพรหมนะครับมีสังคติพิมพ์เสียนโตพิมพ์หลังแบบพิมพ์ไกเซอร์พิมพ์จัมโบ้พิมพ์วันทาเสมาพิมพ์สองหน้าพิมพ์สายญาติพิมพ์ยืนอุ้มบาทพิมพ์ฐานหมอนพิมพ์ขุนแผน นะครับและนี่คือภาพอุโบสถหลังเก่าครับที่สร้างตั้งแต่สมัยอยุธยาครับ พระชุดนี้ส่วนใหญ่จะตกอยู่ในความครอบครองของคนเพียงไม่กี่คนและ ได้ไปคนละจำนวนมากเพิ่งจะมาแพร่กระจายเมื่อไม่กี่ปีมานี้เพราะชาวต่างชาติเช่นชาวมาเลเซียชาวสิงคโปร์ได้กว้านซื้อกลับประเทศไปเป็นจำนวนมากและคนที่ได้ไปในช่วงแรกๆได้มีการปล่อยขายพระชุดนี้ออกมาจึงทำให้พระชุดนี้ แพร่กระจายออกสู่ตลาดพระเครื่องนะครับ จำนวนพระชุดนี้น่าจะมีประมาณหลักหมื่นองค์แต่ชุดนี้จะมีมวลสารไม่มาก เหมือนพระที่แตกกรุในคราวแรกๆอาจจะเนื่องมาจากต้องรีบทำให้ครบจำนวน 84,000 องค์ในเวลาอันจำกัดก็เป็นได้ ซึ่งเนื้อในนี้จะประกอบด้วยเนื้อแกร่งนะครับคือผสมปูน นะครับ และหนึกนุ่มนะครับผสมปูนสอน้อยแต่มีข้าวสุกผลไม้กล้วยนะครับ ส่วนสีนะครับ ก็ มีสีของเนื้อพระสมเด็จรุ่นที่มีสีขาวก็มีสีเหลืองก็มีนะครับสีค่อนข้างน้ำตาลก็มีนะครับ พิมพ์ไสยาสน์นะครับผมเทียบกับที่ของวัดกลางคลองข่อยนะครับ นั้นเนี่ยเขาก็มีโดนน้ำท่วมลักษณะนะครับก็จะ พิมพ์เดียวกันนะครับแต่ลักษณะเนื้ออาจจะแตกต่างกันเดี๋ยววางลักษณะนี้ดีกว่านะครับเห็นไหม นะวงแขนนะครับมาเหมือนกันเลยนะครับ ตำแหน่งของเกศนะครับ นี่นะครับ หูมือนะครับหมอนสามเหลี่ยมนะครับ เส้น ลักษณะของ เหมือนบันไดลิงตรงนี้นะครับ มีเหมือนกันนะครับ จำนวนทุกอย่างเหมือนกันเลยครับแม้แต่ลักษณะท่อนขานะครับ ดูใกล้ๆนะครับ เห็นไหมครับ มีเหมือนกันนะครับเดี๋ยวในรายละเอียด นอกจากนี้เดี๋ยวเราค่อยดูกันอีกคลิปนึงครับคลิปนี้เราดูแต่รูปเลยครับนะครับยังมีครับพิมพ์ วันนี้ดูเฉพาะพิมพ์นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวลองไปดูพิมพ์ที่เป็นพิมพ์ พระศรีอริยเมตไตรครับที่วัดอินทร์นะครับ นี่นะครับจริงๆก็มีหลายพิมพ์นะครับ นี่เราดูพิมพ์นี้ก่อนนะครับพิมพ์อื่นเราค่อยมาดูนะครับนี่ก็จะเป็นลักษณะเดียวกันครับพระยืนนะครับแม้แต่ลักษณะ หูนะครับลักษณะของ เกศนะครับไปในทิศทางเดียวกันครับต่างกันแค่สภาพของเนื้อเท่านั้นนะครับ แม้แต่นะครับสังคตินะครับมีเหมือนกันนะครับ นะครับลักษณะ ข้างหลังนะครับ กันหมดนะครับ แม้แต่ เท้าครับ นะครับเห็นไหมครับ ครับมีแท่นยืนเหมือนกันเลยครับ ใบหูนะครับ นี่นะครับ แต่ละองค์ก็ได้มาจากต่างคนนะครับแต่ว่าเราก็มาดูนะครับเปรียบเทียบนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามีพิมพ์ชิ้นนี้อยู่นะครับซึ่ง ต้องบอกว่าพระที่บรรจุกรุเนี่ยมีคติอย่างองค์นี้นะครับองค์ที่ยืนนะครับก็คือเป็นกลุ่มพระใหญ่นะครับ ซึ่งมีอยู่ใน เหมือนกับทำเป็นที่ระลึกว่าท่านเคยสร้างไว้นะพระยืนพระนอนนะครับ องค์ใหญ่นะครับสมเด็จพระจารย์โตนะครับ
ครับหลังจากที่เราชมเปรียบเทียบเนื้อไปให้เห็นแล้วนะครับ ว่าลักษณะเป็นเช่นไรนะครับ อย่างที่ได้ดู นะครับคลิปถัดไปที่ยังคงเกี่ยวกับเรื่อง พระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ เราจะมีการเปรียบเทียบพระสมเด็จบางขุนพรหม กับเนื้อพระที่ถูกสร้างขึ้นในปีรศ113รศ114ครับ ซึ่งจะได้เห็นลักษณะการเปรียบเทียบว่ามีความเหมือนมีความต่างอย่างไร และมีลักษณะเทคนิควิธีการสร้างอย่างไร เพื่อที่เราได้พิจารณาพระสมเด็จที่ถูกสร้างในยุคหลังสมเด็จพระจารย์โตครับ ติดตามชมเก็บพระสมเด็จตามตำราครับ ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ